อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการผู้ออกแบบชีวิตนะคะ ซึ่งในวันนี้เราได้มาพูดคุยกับพระอาจารย์ ซึ่งท่านเป็นพระมหาปริญญาธรรมบวชอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ
ครับเราได้รับความเมตตาจากพระมหาธนกิจกิตตินทชโยครับ ก็ขอความเมตตาพระอาจารย์เล่าต่อเลยนะครับว่าเมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะครับก็ได้มีโอกาสในการที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะฮะเรียกว่ารางวัลเกียรติยศได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชายนั่นก็คือดวงแก้ว นะฮะจากคุณครูไม่ใหญ่
ครับ
นะครับแล้วอันนี้ก็คือรากฐานเลยใช่ไหมฮะไวยากรณ์คือรากฐานของการเรียนบาลี จนทำให้พระอาจารย์สอบผ่านประโยค 3เป็นยังไงครับตรงนั้น
ใช่ครับ ครับผม ก็
ยากเย็นหรือว่าผ่านไปอย่าง
มีภูเขาอีกลูกหนึ่งมาไหมคะ
ชิวๆ
อันนี้ลูกมหึมาเลยครับ
<laughs> ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับ
ครับ
ก็คือ ประโยคสามจะเป็นประโยคที่มีวิชาเรียน เยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ ปีแรก ตก
อ๋อ
ปีแรกสอบตกครับ
หมายถึงปี12ใช่ไหมฮะหรือปี 3ปี 1 ผ่านปี 12ผ่าน
ไม่ไม่ครับปีที่เรียน ใช่ ปีที่เรียนประโยคสามครับ
ตอนเรียน 3
ประโยค3เลยนะฮะตก
ใช่ครับ สอบตก ครับก็เสียใจครับแต่ว่าก็สู้ใหม่
สู้ใหม่
ค่ะ
ปีสอบปีที่สองก็ยังตกอีกครับ
อ่า
ครับ
สู้ต่อไป
อันนี้เกิดจากสาเหตุอะไรฮะตอนนั้น
ก็
ไวยากรณ์ที่เราส่งได้มารู้สึกจะลืมเลือนไปหรือยังไงครับ
ก็มีส่วนครับแต่ว่า เหมือนเรา ยังไงอะครับเราก็ตั้งใจครับ
เตรียมไม่พร้อมอย่างเงี้ย
แปลไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้วได้ข้อคิดอย่างนี้ยังไงที่จะไปเตือนน้องๆไว้ครับสำหรับที่
ม
จะให้ผ่านในภูเขามหึมาลูกที่สูงนี่ฮะ
ก็ ให้ขยันดีกว่าครับ
ขยันนะฮะ
ครับบาลีมัก จะกลัวคนขยันใช่ครับกลัวคนขยันครับไม่กลัวคนเก่ง
คนเก่งไม่กลัว ครับ
ก็ให้แบบขยันมากๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ถ้าเรา เรียนเก่งอยู่แล้วเราก็บวกกับขยันเข้าไปอีกเราก็จะผ่านได้ง่ายฉลุยครับ
ฉลุยเลยนะ
อืม ค่ะ
ก็
แล้วถึงวันที่ภูเขาออกจากอกเหรอคะประกาศผลแล้วมีชื่อ
ประกาศผลว่าโอ้โห
ผ่านแล้ว
ก็ ดีใจนะครับแต่ว่า ผมสอบประโยค3-4 ปีครับ
โอ
โอ้้แน่นเลยนะคะความรู้
ใช่
<chuckles>
ก็ไม่เชิงแน่นนะครับก็
คือแสดงว่าปีที่ผ่านนี้ยังไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็ หนักใจมากครับกับ ประโยคปท3
แล้วพระพี่ชัยได้มาแนะนำอะไรไหมครับเพราะว่าท่านสอบผ่านตลอดทุกปี
ก็แนะนำครับก็แนะนำก็มาสอนบ้างมาติวให้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อืมแล้ววันประกาศผลสอบคะฟังที่ไหนอยู่ตรงไหน
ที่ผ่านไปแล้ว
วันประกาศผลสอบตอนนั้นอยู่หน้าลำโพงเลยครับ
<chuckles>
หน้าลำโพง
สอบผ่านทุกวิชา
ใช่ใช่ครับสอบผ่านทุกวิชาเลยครับตอนนั้น
อื้อฮือ
ครับ
แต่ว่าเป็นปีที่ปิดวัดครับ
โอ้ มาได้ปีที่แบบสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ
อ้าว
ปี
อัศจรรย์มากเลยนะคะหลวงพี่
<laughs> ซึ่งบางคนไม่ได้สอบด้วยซ้ำไป
ใช่ๆบางคน
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าปีนั้นใครจะสอบก็ได้ไม่สอบก็ได้ท่านไม่ได้ห้าม
แต่พระอาจารย์นี้บอกว่าภูมิแน่นมาแล้วก็สอบแล้วก็ผ่าน
ค่ะ
<chuckles>
ปีอัศจรรย์ปีพิเศษ แล้วตอนที่มุทิตาเป็นไงฮะพระอาจารย์ มันต้องปลื้มปิติมากๆเลย
มุทิตา ไปมุทิตาที่วัดปฐมเจดีย์
ครับ
ที่ใช่ไป
รับพัดใช่ไหม
รับพัดที่พระปฐมเจดีย์โยมพ่อโยมแม่ไปไหมฮะ
รับพัดครับ โยมพ่อโยมแม่ ไม่ว่างครับปีนั้นแต่ว่ามีเพื่อนๆพี่ๆไปเยอะมาก
ครับ
อืม
ก็รู้สึกภาค ดีใจครับที่เราสอบผ่านประโยคที่เรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
ยากมาก
ยากมากสำหรับเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็จะแบบ จะตั้งใจ เรียนประโยคต่อๆไปให้แบบแน่นขึ้นอะไร
แล้วบรรยากาศที่มามุทิตาที่วัดพระธรรมกายอะครับ
มามุทิตาที่วัดพระธรรมกาย ก็โยมพ่อโยมแม่ก็ไม่มาอีกเหมือนกันครับแต่ว่า
แต่บรรยากาศวันนั้นรู้สึกปลื้มยังไงบ้างครับ
ก็เราได้เดินขบวน
ครับ
นะครับ
แนวกลาง
ใช่ๆครับแนวกลาง ก็รู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆตอน รับดวงแก้วครับ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่า เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากครับ
แต่ทั้งที่เหมือนกับได้เลื่อนลำดับ
ใช่ๆ
ได้เกียรติเป็นสามเณรปริญญา
ใช่ครับตอนนั้นจะเป็น
ซึ่งก็ถือว่าได้ขยับมาอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
มีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ก็ เหมือนเรา ได้ เลื่อนรุ่นอะไรอย่างงี้นะครับ
เลื่อนรุ่น
เพราะว่าตอนนั้น ถ้าสอบผ่านประโยค3ก็จะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นพี่เณร
ครับ
ดำครับ
อืม
ใช่ก็จะแบบว่ารู้สึกดีใจครับ
แล้วเหรอ
ได้มาอยู่กับเพื่อนครับเพราะว่าตอนที่ยังสอบไม่ผ่านเราอยู่กับน้องอะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงใช้ชีวิตกันอยู่หรือว่าไปอยู่กับน้องตอนที่เฉพาะไปเรียนคะ
เรา ไม่ครับก็เราอยู่กับน้องเลยครับ
อ๋
อืม
เพราะว่า
อก็คืออา
เรายังสอบไม่ผ่านเราก็ห้ามขึ้นมาอะไรประมาณนี้
อ๋อก็เป็นน้องเขาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ใช่ๆ
ค่ะหล่อหลอมกันไป
ใช่ไหมครับ
อาแล้วทีนี้ตอนที่ยังเป็นสามเณรอยู่อะค่ะนอกจากที่ไปช่วยรับบุญตอนช่วงน้ำท่วมแล้วยังมีโอกาสไปรับบุญอันไหนที่น่าประทับใจไหมคะอย่างเช่นตอนที่มีเดินธุดงค์ธรรมยาตรา
ใช่
ได้มีโอกาสไปไหมคะ
ก็ เดินธุดงค์
ครั้งแรก
ธรรมญา
ปีแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกปีแรกครับ ที่โรยกลีบกุหลาบ
ครับ
อ๋อ
ก็ปีนั้น อันนี้ก็ปลื้มมากเหมือนกันครับเพราะว่าเราเดินตลอดเลยครับตอนนั้นยังตัวเล็กๆเราก็ได้ไปเดินด้วยก็
อ๋อ อ๋อ
เดินออกจากวัดไปเลยเนี่ยนะครับ
เดินออกจากวัดไปเลยครับ
ได้หยุดพักด้วยได้อะไรไหมฮะ
อืม
ก็ เดินเดินไปกับขบวนเลยครับ
ของพระเลย
ของพระเลยครับ
โอ
โอ้โฮ
้
แต่ว่าน้องเณรคนที่แบบตัวเล็กมากๆอย่างเงี้ยครับเขาจะมีรถมารับส่ง
แต่ของตัวพระอาจารย์เองตอนนั้นก็เดิน
ก็เดินเดินครับเพราะว่า รถเต็มครับน้องขึ้น <chuckles> ตัวเล็กๆนี่แย่งขึ้นหมดแล้วครับ
<laughs> อันนี้เฉพาะสามเณรใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ <chuckles>
อืม
เป็นไงครับเวลาญาติโยมโปรยกลีบกุหลาบแล้วเราได้เดินไปท่ามกลางของสาธุชนที่สาธุการไปตลอดต่อเนื่องเนี่ยครับ
ร้อนนะครับร้อนเหนื่อย
ครับ
แต่ว่าเมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่ว่าปลื้มมากครับ
อืม
นะครับ เพราะว่าพอโยมสาธุการเราก็แบบรู้สึกว่า มันแบบ
ไหนจะบาทไหนจะกรด
มันเหมือนว่า
ที่ต้องแบก
จิตมันฟูหมดครับว่าได้ยินโยมเสียงโยมสาธุครับ
โอ้โฮแล้วทีนี้นึกย้อนไปตอนที่เรียนพระบาลีไหมคะว่า
ครับ
ธรรมยาตรามันเกี่ยวเนื่องยังไงหรือว่าในสมัยพุทธกาลก็มีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ธรรมญาตราครับ
อืมแบบว่ามีสาธุชนมาคอยต้อนรับคณะพระที่
ความปลื้มปิตินั้น
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแรงผลักดันอะไรให้เราไหมครับ
ก็ ใช่ครับ
ทุกวันก็ กิจวัตรกิจกรรม แบบไปกับพระเลยใช่ไหมคะนอนก็นอนพักจำวัดข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนที่ธรรมยาตรา
แล้วขบฉันนะฮะ
อ๋อ
เพราะเป็นสามเณรเนาะ
อาใช่
จะมีลายลายลาย
เฉพาะพิเศษ
ลายของสามเณร
เพราะว่าเป็นกำลัง วัยกำลังฉันนะ
ใช่ครับช่วงนั้นจะฉันเยอะมากครับเพราะว่าเดินไกลครับ <chuckles>
เราเดินไหวไหมมีง่วงมีเพลียอะไรอย่างนี้
อืม <clears throat>
มีครับมี บาตรร่วงก็มีครับ
<laughs>
<chuckles> มันหนักหนักเกินเลยครับ
อืม
แบกกด
แต่ก็มีความปลื้มปิติในช่วงนั้น
ใช่
อีก
ถือว่าเก่งนะเพราะว่าสามเณรปกติเนี่ยจะซุกซน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ต้องอยู่ในขบวน
แต่ต้องไปเดินแล้ว คือนอกจากที่เราจะต้องมีความแข็งแรงแล้วเราต้องรักษาศรัทธาญาติโยมด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
เดินท่ามกลางของ
ใช่
ญาติโยมที่เขากำลังศรัทธาเราอยู่ ใช่ไหมครับ
บางใช่ครับบางทีหนามทิ่มนะ <chuckles>
อื
โอ้หนามกุหลาบ
ใช่ใช่หนาม
ม
เนี่ยฮะ
กุหลาบทิ่มก็ต้องทนเดินมาครับ
โอ
อ้ืม
พอ
ถือว่า
ถึงช่วงที่แบบไม่ค่อยมีญาติโยมก็ออกไปเอาหนามออกอะไรงี้
เรียกว่าช่วงที่ชิตังเมแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากโครงการนี้ปลื้ม
อ๋อ
โอ้โฮ
ปิติยังไงบ้างครับ
ปลื้มมากครับ
โยมพ่อโยมแม่ได้ไปต้อนรับด้วยไหมฮะ
ไม่ได้มาอีกเหมือนเดิมครับ
<chuckles> ส่งใจมา
อยู่ไกล
ใช่ใช่อยู่ไกลครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็เอาบุญนี้ไปฝากโยมพ่อโยมแม่อยู่
ครับ
นะครับ
สาธุค่ะแล้วตอนที่เป็นสามเณรพี่เลี้ยงบ้าง
พี่เลี้ยง มีบวชสามเณร ต่างถิ่น ต้องไปเป็นพี่เลี้ยงที่ไหนบ้างครับ
ใช่ตอนนั้นไปปีแรกที่เป็นไปเป็นที่อุทัยธานีครับ
ครับ
ก็เหมือนเรา ไปย้อนความหลังตอนเราเป็นบวชภาคฤดูร้อนเหมือนกันครับ
ที่ศูนย์ที่ประจวบ
อืม
ไม่ใช่ครับตอนนั้นที่บวชที่ประจวบแต่ว่าอันนี้ไปเป็นพี่เลี้ยงที่อุทัยธานีครับ
อุทัยธานี
ค่ะย้อนก็คือแบบว่านึกถึงตอนที่เราเป็นเด็ก
ใช่ครับ
ที่พี่เลี้ยงจะต้องดูเรายังไงและตอนนี้เราจะต้องมีเทคนิควิธีการดูสามเณร
เพราะเราเป็นพี่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อ่า
ใช่ครับ
เป็นต้นบุญต้นแบบ
เหมือนเราเป็นเจ้าของโครงการนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องจัดโครงการเตรียมทุกอย่างให้ พร้อมรอที่น้องจะเข้ามานะครับ
ครับ
อืม
ก็ รู้สึกปลื้มดีใจครับที่น้องๆเข้ามา
เยอะไหมครับ
บวช ประมาณ50คนก็
โอ้แล้ว
อืม
เยอะอยู่
ต้องไปเตรียมงานตั้งแต่กี่วันนะครับ
ไปเตรียมงาน2 อาทิตย์ครับไปจัด
ไปทำอะไรบ้างฮะจัดสถานที่
ไป ใช่จัดสถานที่เตรียม ทำห้องน้ำ
อืม
ต้องไปทำใหม่
ก็ไปล้อมสแลนให้ใช่ทำความสะอาดอะไรครับ
ทำความสะอาด ครับ
ที่นอนแล้วก็ วันบวชก็ต้อง เตรียมงานบวชให้อะไร
อ๋อ
อืม
แต่
พี่เลี้ยงกี่รูปครับที่ไป
ไปกัน2 รูปครับ
ไปสองรูป
ฮะ
ใช่ครับ
โอ้ผมนึกว่าเยอะ
<chuckles>
ไป2 รูปกับพระอาจารย์อีก1 รูป
อ๋อ
อ๋อ
สามเณรสองแล้วก็มีพระอาจารย์รูปหนึ่ง
ใช่ครับ
ไปเตรียมงานเพื่อรองรับ อบรมธรรมยะ50เนี่ยนะครับ
50
ครับ
อ๋อ
ก็เหนื่อยแต่ว่า ภูมิใจครับที่ เราเห็นแบบน้องๆที่จะมาเป็นแบบเรา
ครับ
ที่วัดครับก็
แล้วมีมาไหมฮะมีมาต่อยอดแบบพระอาจารย์ไหมครับ
มีรูป2 รูป
รูปสองรูปก็ผมก็ถือว่าเป็น
ใช่ ใช่
ปลื้มละอืม
เปอร์เซ็นต์ที่สัดส่วนที่สมควรเลยนะฮะเยอะเยอะเหมือนกัน แล้ววันเตรียมงานวันบวช เราเหมือนกับเราส่งเขาถึงฝั่งแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันที่เป็นพี่เลี้ยงที่อุทัยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็ เรารู้สึกถึงเขาดื้อถึงเขาซน
ครับ
ครับเรา ก็ ยัง อยากให้เขาอยู่ บวชอยู่ครับเพราะว่า
อืม
บางคนบางรูปนี่ก็ ดื้อมากแต่ว่าเราก็
ครับ
ยังต้องประคับประคองเขา ให้เขาบวชอยู่ต่อจนจบโครงการครับ
โอ้
อืมแล้วมีวิธีการยังไงคะดูแล คนที่แบบว่าดื้อ
ก็ให้นั่งสมาธิเยอะๆครับ
<chuckles>
<chuckles> นั่งสมาธิเยอะๆรับบุญเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ ให้พระอาจารย์เทศน์ให้ฟังอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม แล้วได้ไปเป็นพี่เลี้ยงที่อื่นอีกไหมครับ เป็นกี่ปีครับที่เป็นพระพี่เลี้ยงไม่เป็นสามเณรพี่เลี้ยง
เป็นสามเณรพี่เลี้ยง เหมือนจะ ที่เดียวครับ
ที่เดียว
ที่เดียว
อืม
ครับ
อยาก ปีก็อยากไปอีกครับแต่ว่าพระอาจารย์ท่านไม่ให้ไปครับ
<chuckles> เหมือนกับเป็นบทฝึกหรือว่าเป็นหลักสูตรไหมครับว่าจะต้องไปเป็นพี่
<chuckles> เปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นบ้าง
ใช่ครับ
เลี้ยงสักครั้งหนึ่ง
คล้ายๆว่าเป็นหลักสูตรเลยครับ เพราะว่าสามเณรที่บวชมาก็คือ
ครับ
ใน1ปีการไปเป็นพี่เลี้ยง สามเณรภาคฤดูร้อนคือคล้ายๆว่าความใฝ่ฝันของพี่เณรที่วัดเลยครับ
อ๋อ
เวลาเราไปเจอน้องๆที่มาอบรม ธรรมทายาทภาพของเราสะท้อนมาบ้างไหมครับ
ก็ละครครับ
ตอนที่เราเคยดื้อเคยงอแง
ดื้อไหมต้องถามก่อน <chuckles>
<laughs> เคยดื้อไหมอะไรอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องไปเจอไหมมันเป็นอย่างเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นน้องวิ่งเล่นก็มีนึกถึงบ้างนะ
ครับ
นึกมองเห็นตัวเองบ้าง ก็ นั่ง นั่งพูดกับเพื่อนนั่งยิ้มกับเพื่อนว่า เออตอนเราเป็นเด็กเราก็แบบนี้แหละเรา
<chuckles>
ครับ
เข้าใจเลยมากขึ้นอื
เข้าใจใช่เข้าใจมากขึ้นครับ
ม
นี่มาถึงพระอาจารย์ตอนที่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไร คัดเลือก ให้ได้บวชอุทิศชีวิตปี
อ่า
2563 นะฮะ
ครับ
มีขั้นตอนหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับในช่วงนั้น
ในช่วงนั้นเราก็ ที่จริงคือเราอยากอยู่อีก1ปีครับอยากเป็นเณรอยู่อีก1ปี
ครับ ทำไมล่ะครับ
ทำไมอะคะ
ว่าเหมือนว่าเรายังไม่พร้อมใช่ครับ
ยังไม่พร้อม
อืม
ตอนในช่วงกลางปีก่อนบวชนะ
ค่ะ
ครับ
เรายังไม่พร้อมเราก็เหมือนว่าเราขอเวลาพระอาจารย์ว่าขอ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอเวลาก่อนอะไรครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่ง
ไม่
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วท่านให้โอกาสไหมคะ
ใช่ครับท่านก็ให้โอกาส
อ๋อ
จนท่านก็ถามพอวันใกล้ๆใกล้ๆครับอาทิตย์สองอาทิตย์ท่านก็ถามเรื่อยๆครับพร้อมไหมพร้อมไหม
ครับ
มัน เราก็เริ่มลังเลแล้ว
ค่ะ
คือนอกจากกรรมการที่จะต้องดูแลเรื่องความเป็นอยู่เรื่องอะไรต่างๆเราก็ต้องเกิดจากความพร้อมของเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ถึงเรา เขาเรียกว่าอะไรครับ
ครบทุกอย่าง
สอบครบทุกอย่างแล้วแต่ว่า
อา
แต่ว่าเรา
ตัวเราเองที่ไม่พร้อมเราก็ เราสามารถขออยู่ต่อได้ครับ
อื
ครับ
ม
แล้วหลังจากที่ เราประเมินตัวเราแล้วว่าเอาละปีนี้พร้อมแล้ว ต้องยังไงฮะต้องมีอะไรที่ต้องถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญ ที่ทำให้เราตัดสินใจเราจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยแล้ว
ก็ อย่างแรกก็น่าจะเป็นเป้าหมายของเราที่เรา
ครับ
ตัดสินใจที่จะบวชอยู่แล้วครับที่จะบวชอุทิศชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราอยากบวชให้โยมพ่อโยมแม่ครับ อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้บุญ ในการบวชอุทิศชีวิตในครั้งนี้
อืม
ท่านลบเล้าไหมครับสำหรับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่สามเณรจะบวชเป็นพระสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ครับก็เรื่อยๆครับ
เพราะพี่ชายบวชไปแล้ว
ใช่พี่ชายบวชไปแล้ว
ปีไหนครับ
บวชปี2560ครับ 60
60 คือบวชไปแล้ว3 ปี
ครับ3 ปี
พระอาจารย์มาบวชปีนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงฮะวันที่พระอาจารย์มาบวช ตัดสินใจบวช โยมพ่อโยมแม่ท่านมาร่วมงานแล้วท่านปลื้มปิติยังไงบ้างครับ
โยมพ่อโยมแม่ปลื้มมากครับตอนท่านถวายผ้าไตร ข้างหน้า
ค่ะ
ท่านบอกว่า โยมพ่อ โยมพ่อปลื้มมากไม่รู้จะทำยังไงน้ำตามันไหลออกมา
อ๋อ
อ
โอ
ผมก็
ืม้
นี่โยมพ่อนี่เนาะ
ได้ยินก็ น้ำตาคลอเหมือนกันครับ
ครับ
อ๋อ
และโยมแม่ล่ะครับ
โยมแม่ก็เหมือนกันครับดีใจโยมแม่ดีใจมากปลื้มมากที่เห็นพระลูกชายบวช
ค่ะ
ครับ
ค่ะคำว่าบวชอุทิศชีวิตนี่ถือว่าเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะและทีนี้ในความคิดของหลวงพี่เองล่ะคะว่าการบวชอุทิศชีวิตเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงคะหรือว่ามันแตกต่างอะไรจากบวชธรรมดาบ้างอะคะ
ก็เหมือน เรา ตั้งใจที่จะ ช่วย สืบทอดพระศาสนา
ครับ
ค่ะ
สืบทอดอายุพระศาสนาแล้วก็ เขาเรียกว่า ทำให้พระศาสนา พัฒนาตัวเองเพื่อ พัฒนา ชาวโลกด้วยครับ
อืม
ครับ
พัฒนาให้ คนทั้งโลกรู้ว่า พระศาสนาดียังไง
ค่ะ
อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าขอความพร้อมอีก1 ปี ถึง
อืม
ใช่
จะบวชใช่ไหมครับเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือเรื่องของการบวชอุทิศชีวิต
ใช่
ต้องมีการตัดสินใจให้รอบคอบแล้วก็มีความปลื้มปิติจากตัวเราก่อน
ครับ
ครับ นี้หลังจากที่ได้บวชแล้วความปลื้มปิติเกิดขึ้นในวันที่อุปสมบทแล้ว หลังจากที่บวชมาแล้วเนี่ยครับ มีความสุขแบบพระอย่างไรอยากให้พระอาจารย์ได้ ถ่ายทอดให้กับชายแมนๆที่อยากจะมาบวช นะจะบวชระยะสั้นระยะยาวหรือว่าแม้กระทั่งสามเณร นะครับที่อยากจะเดินตามรอยพระอาจารย์นะครับจะตัดสินใจมาบวชเนี่ยครับจะได้มีความสุขแบบพระอาจารย์
ก็ มีความสุขในแบบพระอย่างไรล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ เรารู้สึกว่าเรา ได้ นั่งสมาธิเยอะขึ้นได้
ครับ
สวดมนต์เยอะขึ้น เราไม่ได้โฟกัสกับการเรียนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
เรามีหน้าที่เยอะขึ้นหลายอย่าง
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เยอะเกินไปจนแบบว่าไม่มีเวลาเป็นของตัวเองไม่มีเวลานั่งสมาธิอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ เราก็ได้ฝึกตัวเข้มข้นขึ้น
ครับ
เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าตรงนี้คือโอกาสที่ เราได้มาแล้วก็เราต้องการ
ครับ
ค่ะแล้วมีการวางแผนไหมคะว่าอนาคตนี่คืออยากจะไปเผยแผ่พระศาสนาที่ไหนหรือว่าจะเป็นครูพระสอนสามเณรยังไงคะ
ก็ อยากไปเผยแผ่ครับอยากเผยแผ่ต่างประเทศเหมือนกัน ที่ แถบยุโรปเนี่ยครับ
โอ
อื้
แต่ว่าชอบอากาศเย็นๆ
ม
<laughs> ก็ แต่ว่า ตอนนี้ยังอยากที่จะช่วยงานของ องค์กร
องค์กร
ของวัดอยู่ก่อน
ค่ะ
ก็เตรียมความพร้อมไปในระยะนี้
ใช่ครับ
ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินมาสร้างบารมีเดินทางมาสร้างบารมีที่วัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ จนแต่ละขั้นตอนนะครับมีทั้งโยมพ่อโยมแม่พระพี่ชายนะครับแล้วก็ญาติโยมให้การสนับสนุน นะครับตรงนี้อยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวถึงนะความ ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับว่าอยากจะกล่าวขอบคุณหรือว่าอนุโมทนากับใครบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณ โยมพ่อโยมแม่นะครับที่เข้าใจ ที่ให้ ผม บวชครับแล้วก็แต่ว่า ต้องขอบคุณคุณอย่างสูงก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองนะครับที่ เป็นแนวทางเป็น ต้นบุญต้นแบบ
ครับ
ที่ให้ สามารถตัดสินใจในการสร้างบารมี ไปเรื่อยๆครับ ก็แล้วก็โยมอาจารย์
ค่ะ
ที่เป็นผู้นำบุญนะครับที่ใช่กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
ก็ถ้าไม่ได้โยมอาจารย์ก็จะ ไม่ได้รู้จักวัดรู้จักบุญ ก็ รู้สึกว่า โยมอาจารย์คือ ทางมาแห่งบุญทางหนึ่ง
ท่านมาร่วมงานบวชด้วยไหมครับ
ครับ มาครับมา
ท่านได้กล่าวอะไรกับพระอาจารย์ไหม
ก็ท่านบอกว่า คือโยมอาจารย์รอวันนี้มานานแล้ว
อื
โอ้ครับ
มอาจารย์ปลื้มเนาะ
ก็แล้วก็ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณตัวเองครับที่กล้าตัดสินใจที่จะบวช
ครับ
อุทิศชีวิต เพื่อพระศาสนา
อืม ค่ะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีกว่าชาวโลกคนอื่นๆยังไงบ้างคะที่สามารถเลือกทางเดินทางนี้และณปัจจุบันนี้ก็มีความสุขแบบนี้
ก็ รู้สึกว่า แตกต่างก็คือเราไม่ต้อง ไปเจอ อบายมุขหรือสิ่งเสพติดอะไรที่ ทำให้เราไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ แล้วเราได้มาเจอกับ พุทธศาสนาเจอหลวงพ่อที่เจอพระพี่เลี้ยงที่คอยสอน
ครับ
สิ่งต่างๆให้เราโตขึ้นแล้วก็ก้าวเดินไปในทางที่ดีครับ
อื
ครับ
ม
ครับ
สุดท้ายอยากให้พระอาจารย์ได้อนุโมทนากับญาติโยม ที่มีส่วนสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ สร้างศาสนสถาน นะครับหรือว่าส่งเสริมสนับสนุนนะครับในงานบรรพชาอุปสมบท ทุกๆงานหรือแม้กระทั่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลทอดกฐินแล้วเนี่ยนะครับญาติโยมที่ตั้งใจที่จะสั่งสมบุญเพราะว่าบุญนั้นอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จทั้งมวล อยากให้พระอาจารย์ได้ให้พรแล้วก็ แนะนำญาติโยม ในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปครับ
ก็ บุญนะครับเป็นทางมาแห่งความสุขและความสำเร็จนะครับก็อยากให้ คุณโยมทุกท่านนะครับ รักในการทำบุญ
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าทำมากทำน้อยแต่ว่า
ครับ
ขอแค่มีจิตใจ ในการทำแล้วก็ รักในการทำบุญก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ
อืม
ก็ อยากให้ คุณโยม ทุกๆคนครับคือ ทำบุญด้วยใจครับ ใช่ครับอย่าไม่ต้อง เสียดายที่เรา จะทำในตรงนี้ครับ
อืม
ให้เราทำให้เต็มที่แล้วทำแล้วปิติ
ใช่ให้เราทำให้เต็มที่ครับ
อืมค่ะแล้วก็สำหรับหลวงพี่เองน่ะค่ะคิดว่าการที่เรามาสร้างบารมีตรงนี้น่ะค่ะอยากที่จะเชิญชวนหรือว่าแนะนำไหมคะสำหรับเยาวชนในยุคนี้ค่ะได้มาเลือกเส้นทางธรรมแบบนี้บ้าง
ก็ สักครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยบวชให้ได้อย่างน้อย1 พรรษาครับ
อื
สาธุ
ครับ
มสาธุค่ะ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นบทสรุปที่ทุกท่านรอคอย
ค่ะ
นะครับว่า ในโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นผู้ชายเราบวชให้ได้อย่างน้อย1พรรษานะครับ การสร้างบารมีที่งดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสั่งสมบุญบารมีในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ในการที่จะเป็นพระภิกษุที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบนะครับจากที่พระอาจารย์ท่านได้เมตตาเล่ามานี้ต้องบอกว่ากัลยาณมิตรมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันประคับประคองนะครับแล้วก็ นำไปสู่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จวันนี้รายการของเราก็ได้ทั้งข้อคิดได้ทั้งสิ่งที่ต้องเป็นบุญเป็นกุศลที่จะได้ร่วมกันอนุโมทนาพร้อมๆกันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับพระมหาธนกิจ กิตตินทชโยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะสาธุค่ะและเมื่อฟังแล้วนะคะก็ทำให้ได้คิดค่ะว่ากัลยาณมิตรนั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะคะที่ช่วยกันประคับประคองให้เรานั้นเดินอยู่ในเส้นทางธรรมแล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เวลาของรายการผู้ออกแบบชีวิตได้หมดลงแล้วนะคะติดตามรายการของเราอีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปค่ะวันนี้คุณวีระดร.วีระสุภะนะคะดิฉันคณิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา